ครับผมสวัสดีครับสวัสดีกันสายๆวันศุกร์ที่ 14 พฤษภาคมนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางจีนภาคเช้านะครับจีนเมื่อเช้า จีนเมื่อวานนี้สลบสลายนะครับจีนบ่ายมา7เด่น7ไป100นะครับ มาฟังการวิเคราะห์ส่งท้ายกันเนาะจีนนะเหลืออีกรอบบ่ายนะครับยังไงก็เริ่มจะหลุดและไงพิจารณา ดีๆก่อนที่จะตามนะครับจีนเช้าวันที่14นะครับ จีนเด่น3 8ครับ เจาะครับ2 3 4 3 5 3 3 8 5 8แล้วก็78ครับ แถมเบิ้ลครับ88 100หลักร้อยหลักร้อยใส่8ครับ เนาะประมาณนี้ครับสำหรับจีนเช้า นะครับ ชอบตามไม่ชอบผ่านไม่เป็นไรครับเข้ามารับชมกันได้นะครับ จับบวกนะครับจับบวกมันเปิดเบิ้ล88 68นะครับ88 68เนาะลองพิจารณาดูครับชอบตามไม่ชอบผ่านไม่เป็นไรครับเข้ามารับชมได้เนาะท่านใดเข้ามาแล้วกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีโฆษณา อย่ากดข้ามนะครับโดยกราบด้วยความกรุณานะครับ ดูโฆษณาให้ด้วยนะครับอย่ากดข้ามนะครับสมมติมี 2-3 โฆษณาอย่างนี้ใช่ไหมท่านดูโฆษณาเดียวแต่กดข้ามมันก็ไม่ได้ตังค์นะครับไม่ต้องดูหมดนะครับแต่ถ้ามันยาวมากเกิน10นาทีเงี้ยไม่ต้องดูก็ได้นะครับเต็มที่ดูก็ 2-3 นาทีผมว่ามันก็โอเคนะครับเนาะไม่มากไม่มายเกินไปถ้า10นาทีมันก็เกินไป โอเคครับจีนเช้าประมาณนี้ครับแล้วมาเจอกันในคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับผม